วงแหวนเวทเฮงเฮงเฮงรูปโปรไฟล์ฉี แล้วก็กรอบโปรไฟล์ปีเสือ สองพันยี่สิบสอง มีหรือยังวะ ช่างมันของมันต้องมีถึงมีแล้วก็ต้องมีอีกก็ได้ เพราะยังไงมันก็ใช้แค่เป็นเหรียญในการเปิด ไม่เสียหลายไม่เสียหาย เปิดเลย
เดี๋ยวไอ้ชายมึงไม่ไปเช็คสักหน่อยว่ามีหรือยัง
น่าจะมีแล้วแหละ
แล้วมึงเปิดทำไม
มันติดตรงที่คำว่าน่าจะนี่แหละ
มึงก็แค่เข้าโปรไฟล์ตัวเองไปเช็คว่ามีหรือยังไม่มี
โอ้ยุ่งยากหลายขั้นตอนแค่เปิดเปิดสุ่มๆไปสมมุติว่าได้ขึ้นมา แล้วเปิดปุ๊บเป็นเพชรแปลว่าเรามีแล้วแค่นั้นเองยากตรงไหนวะ
อ่าเอาสิมันไม่มี rate การันตีอ่ะมึงไม่ขี้เกียจเปิดก็เอาเลยเพื่อน
ยังไงไส้ทองก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรในไอดีเราอยู่แล้วมีเป็นแสนน่ะสองสามแสนเลยด้วยซ้ำใช้ใช้ไปเถอะ
อ้าวไม่ใช่แต่ถ้าคนไหนมีเป็นล้านที่โคตรเท่เลยนะ
มันจะเท่ยังไงวะ
เคยได้ยินคำนี้ไหมสาวๆชอบนักบินอวกาศอะ
อ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ อาร์ วี วะ
ผู้เล่น RoV คนไหนมีทองถึงล้านก็ไม่ต่างอะไรจากนักบินอวกาศหรอกเพื่อนสาวๆชอบ
จริงเหรอ สาวๆชอบนักบินอวกาศเหรอ
ใช่แล้วสาวๆก็ชอบผู้เล่น RoV ที่มีตังค์เป็นล้าน
ตังตอนนี้เหลือสองแสนกว่า เออไม่ให้พอดีกว่า น่าจะมีแล้วแหละรูปโปรไฟล์ฉี่ของผมอะน่าจะมีแล้วแหละ ใช่ไหม ใช่แหละ น่าจะมีแล้วแหละ มีมียังไงก็มี เพราะผมจำได้ว่ามันมีเออเก็บเงินไว้ให้ครบล้านดีกว่าเพราะสาวๆชอบนักบินอวกาศนี่ไงมีแล้วจริง ๆ ด้วยโด <laughs> ก็มีครบทุกอย่างเลยในนั้นมีครบทั้งหมดเลย
และนี่คือการเปิดคลิปเพื่อกินเวลาไปหนึ่งเกือบสองนาทีเพื่อให้คลิปถึงสิบนาทีไม่ต้องบอกเขาก็ได้
มึงไม่ต้องบอกเขาก็ได้
ขอคนละหนึ่งไลค์ครับคุณผู้ชม
โถหน้าด้านมากอุตส่าห์ไปแฉบอกว่านี่คือการถ่วงเวลาของคลิปล่าสุดขอไลค์เขาซะแล้ว
เออชินแล้วแหละช่องเรามันก็แบบนี้แหละ
อินดี้กับผีบ้ามีเส้นบางๆกันอยู่
กูเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าช่องนี้ไม่มีเส้นอะไรพันนั้นหรอก
กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับและคุณอยู่ผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะและยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์งิวรีวิวก็หรือว่างูรีวิวนั่นเองครับผมซึ่งครั้งนี้เราจะมารีวิวสกิน miracle ของลิงทั้งสองอันกันนะครับผมว่าใครชอบอันไหนและอันไหนมันสวยกว่ากันนะเออ
นี่ไอ้ชายขอความจริงนิวรีวูแน่เหรอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์ทำคลิปพากไปแล้วลิงแต่งๆทั้งสององค์แต่ คอมค้างต้องมาทำใหม่หมดขออนุญาตเป็นงิวรีวูแล้วกันนะเจ้าเพราะเสียงไม่ไหวแล้ว
เต็มที่เลยเพื่อนช่องเราไม่มีอะไรต้องปิด
ไม่ปิดแบบไม่ปิดจริงๆอ่ะไปเข้าห้องน้ำบ้านเพื่อนมากไม่ปิดประตูห้องน้ำอ่ะ
ก็มันเคยชินอยู่บ้านตัวเองอยู่คนเดียวอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องปิดประตูห้องน้ำปะ
ส่วนตูปิดไม่ได้ประตูห้องขี้อยู่กับเจยุย
โถ่พวกน่าสมเพชดูนี่นั่งขี้อยู่ในป่ากล้วย
อยากจะเล่นเดินงานแต่คอมมันดัน ค้างโปรโมชั่นเสริมสายชาร์จก็ใกล้จะพัง
ได้ลองแต่โอ้โหคอมกากเลยปาดโธ
ขอทำงานเก็บตังค์ได้ไหมแล้วจะซื้อใหม่ ชาตินี้กูคงไม่ได้ stream หรอก
ชาตินี้มึงก็คงไม่ขายของให้เขาดีๆเหมือนกันน่ะ
เริ่มต้นที่ skin แรกนะครับผมเป็น skin ของเชงกิล่าชินกิล่าชังกิล่าช่างมันภาษาอังกฤษช่องเราไม่ได้แคร์อยู่แล้วเพราะปึกกระหลืนมากๆ
เฮ้ยเติมไม่ครบยศใช้คำว่าไม้แป้นปีกด้วย
โอเคประมาณว่าช่องเราปึกกระหลืนไม้แป้นปีกเป็นอย่างมากเริ่มต้นที่ท่าวาร์ปนะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะสวยงามแต่ก็ไม่ได้อลังการงานสร้างอะไรขนาดนั้นนะจ๊ะเอาไปที่แปดเต็มสิบ
แต่เมื่อเทียบกับราคาแล้วมัน drop ไปมากหักไปอีกสัก ศูนย์จุดห้า ไป
โอเคเหลือเจ็ด
อังกฤษก็ไม่เอาล่าสุดคณิตมึงก็ไม่เอาอีกแล้วโอเคถ้าว่าเอาไปเจ็ด
ต่อไปเรามาดูเอฟเฟกต์แบบ full combo กันนะครับว่ามันอลังการขนาดไหนซึ่งมันรวดเร็วค่อนข้างที่จะมากหลังจากที่ใช้ตามองเมื่อกี้ก็
เอาเป็นว่ากูไม่เคยเห็นใครใช้หูมองเอฟเฟกต์เหมือนกันน่ะ
ในความคิดผมนะครับมันเป็นสีแดงๆแล้วก็จืดๆจืดๆนิดๆดังนั้นเอาไปอีกสักแปดแล้วกันนะ
เฮ้ยเมื่อเทียบกับราคา skin แล้วความจืดขนาดเนี้ยลบไปอีกสักหนึ่งไป
โอเคเอฟเฟกต์ skill ได้เก้า
อืมดีดีดี
มาเอ้ยกูว่ากูปัญญาอ่อนแล้วนะพวกมึงยังปัญญาอ่อนเยอะกว่ากูอีกอะเนี่ย
แต่เดี๋ยวก่อนนะเพราะ skin นี้ไม่ใช่ธรรมดาเพราะมีป้ายประกาศเมื่อเราฆ่าได้หรือเราทำลายป้อมได้มันจะมีป้ายประกาศที่แบบตึม สวยดีนะ บวกเพิ่มไปอีกสักเอ่อ เจ็ดแล้วกันนะ
เฮ้ยแต่มัน exclusive สุดๆเลยนะเว้ยใช่ว่าทุก skin จะมีป้ายประกาศนะบวกเพิ่มอีกสักสองไป
โอเคบวกเพิ่มอีกสองจากเจ็ดเป็นห้าโอเคป้ายประกาศเอาไปห้า
ทำคะแนนได้ค่อนข้างดีเลยเว้ยให้ skin เนี่ย
มึงอย่าไปหารีวิวอะไรอีกนะพวกมึงเนี่ย
ต่อไปเป็นคะแนนโมเดลตัวละครซึ่งในหน้าล็อบบี้กับในเกมค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน
เราจะไม่เอาหน้าล็อบบี้มาเทียบเพราะหน้าล็อบบี้มันสวยเกือบทุกตัวอยู่แล้ว
โอเคเท่าที่ดูในเกมเนี่ยโมเดลตัวละครของลิงตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็เด่นสง่าพอตัวเลย
โหพูดชมแบบนี้คะแนนเยอะแน่นอน
ใช่เอาไปเก้า
ขอหักอีกสองมันดูตัวเตี้ยไปนิดนึง
โอเคบวกเพิ่มไปอีกเก้า
สวยหรู
คุณผู้ชมบอกกูดูอะไรอยู่วะเนี่ย
ต่อไปเป็นเรื่อง Sound Effect ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเจนเท่าไหร่เอาไปสัก สองแล้วกัน
เฮ้ยน้อยไปบวกเพิ่มไปสักแปด
โอเคเหลือศูนย์ Sound Effect ไม่ได้คะแนน
หัวกูจะปวด
และสุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปแบบ easy ถ้าแพ้นี่หักคะแนนเพิ่มได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ชายไม่ได้ไม่ได้
มาก็เสียใจว่ะกะจะหักเพิ่มสักห้าหกร้อย
แล้วสรุป skin นี้ได้คะแนนเป็นเท่าไหร่สมเกียรติ
สามสิบ
ก็ค่อนข้างที่จะพอใจนะดังนั้นเราไปดู skin ระดับ miracle อันต่อไปของไอ้เต้าจ่อของเรากันจ้าเหนือฟ้าและใต้หล้าช่องค่าปัญญาอ่อนที่สุดและนี่คือ skin ระดับ miracle อีกตัวของซุนหงอคง
ฉากเปิดตัวโคตรเท่เลยแบบนี้มีบวกคะแนนเพิ่มไหมเนี่ย
บวกได้นะเพราะฉากเปิดตัวมันเท่แต่บวกได้นิดๆหน่อยๆ เอาไปสักอีกสิบแล้วกันฉากเปิดตัวเนาะ
โอเคจดไปฉากเปิดตัวบวกสิบ
กูสัมผัสได้ถึงความโคตรละอภิมหากาพย์การลำเอียง
เราไม่ได้ลำเอียงแต่เราต้องต้องหามุกอะเข้าใจปะเพราะเราคอมมันค้างกูต้องมาทำงานใหม่อะ
แล้วกูพากลิงไปแล้วลิงแตกๆอะเสียงแทบไม่มีแล้วเว้ยเอ้าอยู่ๆกูก็ผิดจากกันแต่เดี๋ยวนะมันเกี่ยวอะไรกับการลำเอียงคะแนน
โอ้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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
skin วะเฮ้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนพิพากาพวกคุณค้าง
โอ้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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พากไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พากตั้งแต่กี่โมง
ใจเย็นใจเย็นมึงเงียบปากเลยแล้วมีหน้าที่แค่จดคะแนนมึงจดไปแล้วมึงอย่าทำเพื่อนกูร้องไห้อีกรอบมึงนะ
อยู่ๆกูก็กลายเป็นน้อยอีกแก
โอเคเริ่มเกมมาเรามาดูท่า warp ก่อนซึ่งมันเป็นการกระโดดหินไปมาซึ่งมันสวยมากแต่ฝ่ายตรงข้ามถามมาเออเราเล่น Free Fire มากไปใช่ไหมคืออะไรวะ
ไอเราก็งงตัวเรามันมีอะไรเกี่ยวข้องกับ Free Fire วะ
แต่ท่า warp skin นี้โคตรสวยเอาไปเลยสิบเต็มสิบแถมฝ่ายตรงข้ามถามมาแบบนี้โอ้โหทำให้รู้สึกแย่มาบวกไปอีกสองไป
โอเครวมกันเป็นสิบสอง
แหมข่าวนี้คณิตคิดไวทันทีเลยนะพ่อคุณ
แต่ skin นี้ไม่มีป้ายประกาศเวลาที่เราฆ่าได้หรือทำลายสิ่งก่อสร้างได้นะครับก็เป็นอะไรที่น่าเห็นใจเขาเนาะเอาคะแนนความเห็นใจไปอีกสักสองแล้วกันนะ
เฮ้ยน้อยไปบวกเพิ่มไปสาม
โอเคสองบวกสามเป็นห้า
นี่กูต้องทายไหมว่ามึงชอบ skin ไหนเนี่ย
และต่อไปโมเดลตัวละครทำออกมาดีมากพิถีพิถันและทุกอย่างดูพลิ้วไหวสุดๆเอาไปอีกสิบอะ
อืมสมเหตุสมผลราคาก็สวยงามสวยหรูถึงกูจะจำราคาแล้วไม่ได้ก็เถอะ
เคเลย
ว่าแต่ถ้าพูดถึงเรื่องคอมแล้วเราต้องเปลี่ยนอะไรวะ ซี พี ยู หรือการ์ดจอ
แต่เราเป็นโน้ตบุ๊กนะน่าจะเปลี่ยนได้แหละ
เออขอถามหน่อย ซี พี ยู การ์ดจอมึงคืออะไรวะ
ซี พี ยู ทำด้วยมันฝรั่งส่วนการ์ดจอทำด้วยมะเขือเทศ
เฮ้ยอย่าลืมแรมดิแรมข้างๆอ่ะเสียบด้วยถั่วลิสงสองอันเลยนะ
ฮะต่อมาเรามาดูเอฟเฟกต์การ full combo กันนะครับผมว่ามันจะสวยงามอลังการงานสร้างเพียงไหนซึ่งบอกเลยว่าสวยงามมากสวยแบบสุดๆแอนิเมชันการตายก็ค่อนข้างเท่ด้วย บวกเพิ่มไปอีกสักสิบห้าไปเนาะ
เฮ้ยอันนี้มากไปลบออกแค่ศูนย์จุดห้าแล้วกันนะ
โอเครวมเป็น สิบสี่จุดห้า
แม้อยู่ๆก็เก่งคณิตขึ้นมาในทันที
ต่อไปเป็นเอฟเฟกต์เสียง โอ้โห บอกเลยว่าสุด
โอ้โหได้ยินเสียงข้างไหนก็รู้สึกดีเอาไปสักยี่สิบไป
ไหลข้อกังขา
โอ้กูก็พอรู้อยู่ว่า skin นี่เอฟเฟกต์เสียงมันดีแต่ยี่สิบเลยเหรอลดสักนิดสักหน่อยไม่ได้เหรอ
เต็มที่ได้แค่หนึ่งอะ
เต็มที่ได้แค่หนึ่งอะ
เฮ้ยโอเคบวกไปสิบเก้า
แต่พอเรามาคิดคิดดูนะเราเอาเงินที่ไปเติมซื้อ skin เนี่ยไปอัปเกรดคอมมันน่าจะได้เยอะอยู่นะ
แล้วจะเอาอะไรทำคอนเทนต์นะแล้วคุณผู้ชมจะดูอะไรอะฮะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะถ้าเราไม่ซื้ออาหารแมวไม่มีแมวเลยแล้วก็ ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีต้องมี
ต้องมีต้องมีต้องมี
ต้องมีต้องมีต้องมีอย่างเดียวเท่านั้นต้องมี
คิดว่าคุณผู้ชมจะรู้ไหมว่านี่การถ่วงเวลาให้ถึงสิบนาทีอะ
คุณผู้ชมน่าจะยังไม่รู้หรอกว่าเราหมดมุกแล้วหมดตั้งแต่ห้าหกนาทีแรกแล้วมั้ง
แต่เราคุยกันสนุกสนานอยู่เขาน่าจะดูไม่ออกหรอกมึง
โอ้ยเขาคงคิดว่าเฮ้ยเนี่ยคือมุกที่เราเล่นกันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเนี่ยคือมุกที่คิดมาความจริงไหมนั่งพากหน้าคอมสดๆนั่งพากหน้าไมค์สดๆคุณผู้ชมเขาไม่รู้หรอกว่านี่คือการสดหน้าไมค์
ใช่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 คุณผู้ชมไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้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 
ขอประทานโทษนะพวกมึงพูดออกไม่เลยนะเนี่ยยางอายพวกมึงหายไปไหนหมดเนี่ย
ก็คอมมันค้างอ่ะมันไม่เหลืออะไรแล้วเออมัน
โอ้ โอ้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 ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันครั้งมันต้องมานั่งเริ่มใหม่มันไม่ เสียงมันก็ไม่ค่อยจะมีแล้วว่าเจ้า
ใจเย็นมึงหุบปากไปเลยนะมึงมีหน้าที่จะให้คะแนนมึงอย่ามาพูดเพื่อนกูแบบนี้สมเกียรติใจยำ
อ่ะเอาดิอยู่ๆกูกลายเป็นคนเลวไปอีกแล้วอ่ะเต็มที่เลยเพื่อน
คุณผู้ชมดูการไฟนี่นะครับผมบอกเลยเป็นอะไรที่สุดยอดมากสกอร์ผมหนังหมาสุดๆแต่ก็น่าจะชนะได้และสุดท้ายก็ชนะได้ไปแบบสวยงามถ้าเราชนะนี่ระบบคะแนนเพิ่มได้ปะ
โอ้ยขี้ขี้ก็มีร้อยสองร้อยอ่ะ
ไม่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 อันนี้มึงจะโกงเกินไปแล้ว
และไอ้เต้าซุนหงอคุณฉีเชียนต้าสั้น skin นี้เราได้ไปทั้งหมดกี่คะแนน
กูไม่อยากจะพูดเท่าไหร่หรอกแต่ skin เนี้ยฟาดไปทั้งหมด เจ็ดสิบจุดห้า คะแนนนะ
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
แล้วก็สรุป skin ที่ชนะก็คือชีชินเตอร์ซันซุนหงอคงนั่นเองครับผม
เอาที่พวกมึงสบายใจเลยคลิปหน้ากูลานะเจอกันคลิปถัดไปกูบอกเลยกูจะเก็บให้เรียบเลยสองตัวเนี่ย
และคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพิ่มแรงใจให้จ่างูนะครับหากมีอะไรผิดพลาดไปก็กล่าวขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็คลิปนี้ไม่มีคำโกหกเลยแม้แต่คำเดียวนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายรักและเป็นห่วงคนมากมายนะจ๊ะอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะเป็นห่วงทุกคนบายจ้ามั่ว